เพื่อนๆจ้าวันนี้ก็พามาเที่ยวกลางนาอีกแล้วจ้ะ มาเยี่ยมมายามนาเราเนาะเพราะว่า ใกล้ฤดูจะทำนาอีกแล้ว ตอนนี้เขาก็ไถที่ไว้เนาะ นู่นต้นมะขามใหญ่ๆเนาะ มาเยี่ยมมายามนาเราเองจ้ะ เขากำลังไถไว้นะประมาณปลายเดือนนะเขาน่าจะหว่านนะ นาเราไม่ได้ทำนะเราให้พี่ชายเราทำหลายปีปีนั้นทำมาเหนื่อยมาก นี่เราจะพามาดู บรรยากาศดีแถวกลางนา นี่บ่อน้ำเรา บ่อน้ำแป๊บน้ำเรา นี่จะเป็นบ่อน้ำ เวลาน้ำแห้งน้ำอะไรเราก็สูบเอาตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเขา คนในบ้านเขาก็ย้ายนะย้ายมาอยู่ที่กลางนาเนาะ มาเยี่ยมมายามกลางนากัน ใกล้ฤดูจะทำนาแล้วตอนนี้ก็ เขาก็จะไถดินตากไว้ผึ่งดิน เขาเรียกอะไรนะไถตากดินไว้ถาก คันนาหญ้าเยอะ เวลาทำข้าวก็จะเคี้ยวชอุ่มเคี้ยวชอุ่ม มองไปรอบๆนา มองไปรอบๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ตรงนู้นเขาจะปลูกมะพร้าวนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้างนาน้อยของเราเองนะคะ ต้นมะขามต้นใหญ่มากนี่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  นี่ สวยงามเนาะบรรยากาศดีดีเนาะ กลางทุ่งไร่ทุ่งนามีเสียงนกร้องด้วยนะคะ พี่สาวบอกให้ไปดูอะไรนะเดินไปดูไปทางไหนล่ะ เราก็ไม่เคยเห็นสักทีเนาะไอ้โฉนด ไม่คิดว่ามันจะ เสียงนกร้อง บรรยากาศดีๆนะตอนนี้มันก็ มีแต่ดินแห้งๆแล้งๆอะเนาะ เสียงนกร้องเพราะเชียว ร้อนมากๆเลย นู่นทางนู้นลมเย็นๆเนาะลมเย็นๆ อากาศมันร้อน โทรศัพท์มันก็ร้อนนะทุกคน เราจะอีกสักหน่อย โฉนดอยู่ตรงไหนอะหาโฉนดกันก่อน อยู่ตรงไหนละโฉนดเราก็ไม่เคยเห็นสักทีมีเห็นแต่ข้างหลังนะ ข้างๆข้างหน้านี่ไม่เห็นนะ นู่นๆไกลๆนั่น เขารอบล้อมนะ แต่อยู่ไกลๆทางนู้นก็เป็นเขา เป็นเขา ถมได้ไงแล้วเนาะ ตรงนี้จะเป็นเขา ให้ดูเขา ตรงนี้เขา บ้านเราก็มีเขา มีเขามีเรา ต้นมะขามใหญ่ ตรงนี้นะเขาย้ายออกมาอยู่กลางนานะ เขามีบ้านอยู่ข้างใน แต่ว่าเขาบอกว่าอยู่ข้างนอกอากาศดีดี นี่ก็ให้ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิป ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมคลิป สวัสดีค่ะทุกๆคน